ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้มีคอมเมนต์จากเพื่อนๆถามเข้ามานะครับเว้นเข้ามาว่า เวลาที่ เราไปยางรั่วนอกสถานที่จะมีใครบ้างนะครับพก สว่านไฟฟ้าหรือว่าสว่านแบตเตอรี่ไปใช้ในการเจาะแทง ยางเรเดียลเพื่อที่จะทำการปะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะวันนี้ก็ขออนุญาตตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับซึ่งนะครับคนที่คอมเมนต์เข้ามาก็คือดูคลิปแล้วดูไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับอ่าไม่พินิจพิจารณาเลยนะครับว่าการที่เรานะ อ่าทำการ เรียกว่าทำทำคลิปเนี่ยทำคลิปสอนทำคลิปแนะนำแนวทางนะครับในพื้นที่นะครับเราจะใช้สว่านในการแทงแล้วก็แนะนำอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเราไม่แนะนำเราก็แนะนำแล้วว่า เวลาที่อยู่ร้านเราใช้นะครับเป็นสว่านไฟฟ้านะครับก็ดอกสว่านธรรมดาเจาะลงไปณจุดที่มันรั่วนะครับแต่ถ้าเป็นในกรณีนอกสถานที่นะครับแน่นอนนะครับไม่มีใครพกสว่านไปด้วยแน่ๆนะครับทุกท่านแล้วนะเขาอาจจะไม่รู้หรือว่าไม่เคยปะยางเรเดียลเลยนะครับเขาถึงเม้นเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะในเมื่อเขาไม่รู้นะครับว่าเวลาที่เราไปปะนอกพื้นที่เราจะทำอย่างไรนะครับในเมื่อเราไม่มีสว่านไฟฟ้านะครับเรามาดูกันนะเพื่อนๆว่าในชุดปะยางเรเดียลหรือว่าชุดแทงไหมนะครับมันจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆบ้าง นะครับอันดับแรกเลยมันจะมีเส้นไหมนะครับเส้นไหมนะครับมันจะมีหลายเกรดหลายแบบหลายขนาดบางขนาดเอามาใช้เล็กไปบางขนาดเอามาใช้แล้วยัดไม่เข้าบางขนาดเอามาใช้แล้ว หลุดนะครับบางแบบบางยี่ห้อนะครับเนื้อกาวมันไม่เหมือนกันนะทีนี้นะครับ อ่ามันก็จะมีนะครับตัวนี้เป็นสว่านมือนะครับสว่านมือนะ สว่านมือนะครับแล้วก็มีตัวแทงหนอนนะครับอ่าแล้วก็มีกาวนะกาวตัวนี้ใช้ในการประสานและก็ใช้ นะครับอ่าเป็นตัวหล่อลื่นในการแทงไหมนะครับเนื้อกาวมันจะช่วยลื่นนะช่วยให้ลื่นเวลาที่เรายัดไหมเข้าไปภายในตัวยางและเวลากาวมันแห้งมันก็จะสมานแผลไว้นะครับทุกท่านนะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของสว่านนะครับที่เขาพูดถึงนะครับในตัวสว่านนะครับที่เรา แนะนำหรือว่าทำคลิปที่ร้านนะครับทางร้านเขาก็เราก็แนะนำไปว่าใช้สว่านเจาะนะครับ ในกรณีที่อยู่ในร้านนะครับและเราก็สาธิตวิธีการแทงไหมนะครับแล้วทีนี้ถ้าหากว่ารถของเราไปรั่วนอกพื้นที่นะครับเราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับสว่านมือนะครับในการแทงเข้าไปตามแผลที่รั่วนะครับแทงเข้าไปตามแผลที่รั่วนั่นแหละนะครับสมมุติว่าอ่าถ้า มันรั่วตรงเราก็แทงตรงนะครับแต่ถ้าเราเห็น วัสดุที่มันแทงเข้าไปภายในยางแทงเอียงนะครับเราก็อ่าคว้านรูในลักษณะเอียงนะอ่าตรงนี้ให้เข้าใจตามนั้นนะครับแทงตามแนวแผลนั่นแหละนะครับไอ้สว่านตัวนี้นะครับแทงอ่าอันดับแรกให้หมุนเข้าไปก่อนหมุนเข้าไปตามรอยแผลนั่นแหละหมุนเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาตรงๆหมุนเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาตรงๆดึงเข้าดึงออกให้มันรูดให้มันหลวมให้กะว่านะให้แทงตัวนี้เข้าไปได้ให้ไหมเส้นไหมยัดเข้าไปได้ฟิตๆนิดนึงนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับ ในเรื่องของการแทงไหมอย่าเพิ่งไปซีเรียสเลยนะอย่าเพิ่งไปซีเรียสเพราะว่ามันมีแนวทางในการปะยางนอกสถานที่เยอะแยะหลากหลายวิธีนะครับทุกท่านนะ ไม่ว่าจะเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าการแทงไหมด้วยตัวหนอนอ่าการแทงไหมนะครับการแทงไหม อ่าตรงนี้นะครับเอ่อเป็นเส้นไหมนะครับการปะยางแบบแทงไหม นะครับและปัจจุบันนี้นะครับมันจะมีตัวหนอนที่เป็นเหมือนตะปูเกลียวปล่อยนะครับหรือว่าสกรูอ่าสกรูเกลียวปล่อยนั่นแหละนะเป็นตัวหนอนพลาสติก นะครับขันปิดรูรั่วเลย ไม่จำเป็นต้องพกแบบนี้นะครับทุกท่าน นะเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแล้วแหละมันเป็นสกรูตัวหนอน พลาสติกนะครับอ่าเวลาที่ยางมันรั่วเราอ่าเราเห็นจุดรั่วนะครับเราก็เอาสกรูตัวนั้นขันขันปิดเข้าไปเลยนะครับที่อ่าตัวยางนะครับที่ตัวยางเนี่ยนะครับสมมุติว่ายางมันรั่วนะครับสมมุติว่ายางมันรั่วนะครับเราก็งัดเอาเศษที่มันเหยียบออกแล้วก็เอาสกรูเกลียวปล่อยขันปิดเข้าไปเลยนะครับมันก็จะอยู่แล้วนะครับมันก็ไม่รั่วแล้วนะครับ นอกจาก การใช้สกรูตัวหนอนขันแล้วนะครับกาวร้อนหยอดปิดก็ได้อ่าได้เหมือนกันนะอ่านอกจากกาวร้อนหยอดปิดแล้ว ตะเกียบเอ่ยไม้เสียบลูกชิ้นเอ่ยนะครับหยอดกาวร้อนตีอุดก็ได้ได้เหมือนกันนะครับทุกท่านมันก็มีอีกหลายสูตรหลายเทคนิคทำไมต้องมาซีเรียสเรื่องของการใช้สว่านเจาะด้วยผมก็ไม่รู้ไม่ทราบไม่เข้าใจกับเขาเหมือนกันนะ <coughs> ขออภัยนะครับเพื่อนๆเจ็บคอนะครับทีนี้นะครับไอ้เรื่องแทงไหมเราไม่ซีเรียสนะครับไอ้เรื่องแทงไหมเราไม่ซีเรียสซีเรียสตรงที่ว่าปั๊มลมอยู่ตรงไหนเอ่ยนะเพราะว่าถ้ายางรั่วกลางทางนะครับ สิ่งแรกที่เราจะนึกถึงก็คือปั๊มน้ำมันอ่าถ้ามันอยู่ไกลปั๊มน้ำมันท่านจะทำอย่างไรนี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นคงไม่มีใครที่จะพกปั๊มลมเคลื่อนที่ไปด้วยเสมอทุกครั้งหรอกนะครับทุกท่านนะดังนั้นนะครับใครขับรถอยู่นะครับรู้สึกว่ารถของเรา รู้สึกว่ารถของเราเริ่มเริ่มล้อส่ายแล้วเริ่มหนักผิดปกติแล้วให้รีบบึ่งไปหาปั๊มน้ำมันหรือว่าหาอู่ซ่อมในทันทีถ้าหากว่าท่านขับช้ามันจะกลายเป็นรถบดยาง นะ ถ้าท่านรีบขับไปแบบใช้ความเร็วนิดนึงนะครับอ่า ด้วยความเร็วที่สูงเนี่ยยางมันจะไม่เต้นกระดึบกระดึบกระดึบมันจะไม่ทำให้โครงสร้างยางเราเสียแต่ให้ระวังเรื่องของ รถเสียหลักด้วยก็แล้วกันคลิปนี้จบไว้เท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ